เอาแล้วสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการฝึกซ้อมการใช้ปืนเคาะนะครับผมก็จะเป็นตัว mini14 ครับหรือว่า SLR นะครับจะมีวิธีการยังไงครับติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ
โอ้โห นอกบ้านนะนั่นแหละสวยสวยสวย
โดนไปแล้วนัดหนึ่งตัวเดียวเลย มันปั๊มยาวต้องปั๊มยาว ออกซ้ายให้
ตอนนี้ผมสตรีมอยู่ที่ Facebook และ Twitch นะครับ ผู้ชมสามารถกดติดตามเข้ามาให้กำลังใจและเข้ามาพูดคุยกันในไลฟ์สดกันได้นะครับ สตรีมสดทุกวันตั้งแต่เวลาห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา รับชมคลิปต่อได้เลยครับ Let's go.
อย่างแรกเลยนะครับผมเราเริ่มจากอ่ามินิก่อนนะครับเป็นปืนที่นิ่งที่สุดนะครับผมเราก็จะเริ่มฝึกจากคูณสามนะฮะยิงจากเป้าที่อยู่นิ่งๆก่อนนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ครับผมเราพยายามฝึกเรื่อยๆครับผมเห็นไหมครับพอเราชินกับอ่าคูณสามแล้วครับเราก็ลองเป็นเป้าเคลื่อนไหวมาครับเดี๋ยวดูนะครับผมแนะนำว่ายิงตัวละสี่นัดนะครับผมเพราะว่าในแมตช์นะครับตัวละสี่นัดถึงจะตายนะครับผมพอเราชินจากคูณสามแล้วนะครับผมเห็นไหมครับเรายิงเป้านี้ได้เราก็ขยับไปเป้าหนึ่งนะครับผมไกลๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆครับถ้าคูณสามเราชำนาญแล้วเราคล่องแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นคูณสี่นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมยิงเป้าละสี่สี่นัดครับผมนะคือเป้าละสี่ครั้งครับผมที่โดนนะครับผมเห็นไหมครับพอโดนสี่ครั้งแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป้านะครับผมถ้ามาขึ้นสีแดงนี่แสดงว่าเรายิงโดนหัวนะครับผมถ้าขึ้นแบบสีอ่าขาวๆแบบนี้คือยิงโดนตัวนะครับผมพอคูณสี่แน่นแล้วหรือชินแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นคูณหกนะครับผมอันนี้คือจะซูมได้ใกล้ขึ้นครับผมเห็นไหมครับคูณหกอ่าไกลๆก็ยิงง่ายขึ้นครับผมเหมือนกันครับเราอ่าคุมแค่ยิงตัวละสี่นัดเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เลือกไปคูณแปดเห็นไหมคูณแปดก็จะซูมได้ไกลขึ้น ถ้าเราต้องการจะยิงเบิ้ลนะครับผมนะฮะ เวลายิงเบิ้ลมันจะใส่นะครับ อย่างเช่นเรายิงแบบเรา อันนี้ผมจะไม่กดตะโขบนะครับผม เห็นไหมครับ มันจะดีดขึ้นนะครับผม ถ้าเรายิงจะให้มาคุมอยู่นะครับ เรากด เวลายิงเราต้องกดเมาส์ด้วยนะครับผม มันจะทำให้อ่า เห็นไหมครับ มันจะไม่ค่อยดีดขึ้นเท่าไหร่ครับผม อันนี้ก็จะเพิ่มสเต็ปไปนิดนึงครับ ก็จะเป็นตัว SLR นะครับผม อันนี้อ่ากระสุนมันจะดีดกว่าปกตินะครับผม เริ่มจากเป้านิ่งเหมือนเดิมครับผม พอเป้านิ่งเราชำนาญแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นเป้าเคลื่อนไหว ยิงอ่าเป้าละสี่ครั้งก็ได้นะครับผม ยิงให้มันชินครับ ให้มันชินมือครับผมนะฮะ เผื่อเราไปใช้ในแมปเราจะได้ยิงได้นะครับผม พอชินจากคูณสี่ครับ ก็เปลี่ยนเป็นคูณหกนะครับ ยิงแบบนี้เรื่อยๆครับ ทำให้ชินมือครับผม พอตรงนี้ตรงนี้เดินโดนเรื่อยๆครับ เราก็เปลี่ยนเป้านะครับผม เห็นไหมครับ พอโดนสี่ปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป้านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนเป็นคูณแปดนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ คูณแปดพวกนี้สามารถซูมได้ ถ้าเรายิงแบบนี้ครับ เหมือน อารมณ์จะเหมือนคูณสี่ ถ้าเราซูมก็จะเป็นคูณแปด ซูมกับไม่ซูมต่างกันยังไงใช่ไหมครับ เวลาไม่ซูมครับ อ่า มันจะดีดน้อยกว่า พอซูมเห็นไหมครับ เวลาเรายิงมันจะดีดมากกว่านะครับผม เห็นไหมครับ พอเราชินกับตัวนี้แล้วใช่ไหมครับผม อย่างเช่นเรายิงอ่าภายใน ภายในแรงนะครับผมนะบางทีเรา จะเบิ้ลใช่ไหมครับตัวนี้มันก็จะดีดเหมือนกันครับผมมันจะดีดขึ้นนะครับแล้วมันจะส่ายออกซ้ายขวาด้วยครับเราต้องกดดีๆครับอย่างเช่นถ้าเราไม่กดมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม เห็นไหมครับมันจะดีดขึ้นฟ้านะครับ ถ้าเราจะยิงให้มันนี่ครับ เราต้องกดด้วยครับถ้ากดด้วยยิงด้วยมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ มันจะไม่นิ่งทีเดียวครับ อันนี้คือกดสุดแผ่นรองเมาส์เลยนะฮะ เห็นไหมครับถ้าสมมติว่าโดนแล้วขึ้นสีแดงเนี้ยแสดงว่าโดนหัว ซึ่งถ้าคนจะฝึกแนะนำให้ฝึกเป็นมินิก่อนนะเพราะว่ามินิมันจะยิงง่ายกว่าแล้วก็คุมง่ายกว่านะครับผม มันจะไม่ดีเหมือน SLR ครับผม เดี๋ยวดูนะครับ ถ้าเป็น SLR นะครับ เห็นไหมครับ SLR จะดีดกว่านะครับเวลาเบิ้ลแล้วมันจะดีดกว่ามันต้องคุมเยอะกว่า นะฮะ ถ้าแนะนำครับสำหรับคนที่แบบเริ่มจะฝึกการเคาะนะครับแนะนำให้มาฝึกเป้านิ่งก่อนแล้วก็สเต็ปก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆครับผมเป็นเป้าเคลื่อนไหว ร้อยเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร สองร้อยเมตร สองร้อยห้าสิบ สามร้อยเมตรนะครับผม เราก็ยิงแนะนำว่ายิงตัวละสี่นัดนะครับผมพอครบสี่นัดเราก็จะเปลี่ยนตัวนะครับผม เห็นไหมครับ จะเปลี่ยนไปเรื่อยเห็นไหมครับ แต่ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันที่คลิปต่อไปครับ See you again ทุกท่านครับผมบ๊ายบายครับ